แห้งใหญ่โตแห้ง
นะคะ บะโฟแห้ง
ใหญ่โตแห้ง เกี๊ยวกรอบยำ
เขาก็ทำการใส่เครื่องปรุงนะคะ
ค่ะปรุงแค่
อันนี้แห้งก็คือแบบจะปรุงไปเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะจะปรุงไปเลยแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยชอบตรงแบบ เครื่องเขาอลังการเนี่ยตรงเนี้ย
เกี๊ยวกรอบยำ
นะคะ นี่
บะหมี่เหลืองโอเคค่ะ
นี่ค่ะใส่ บะโฟแห้ง
อันนี้จะเป็นเกี๊ยวกรอบยำนะ
เกี๊ยวกรอบยำเกี๊ยวกรอบยำก็มีอันนี้โฟแห้งนะคะ ดูดิเขาทำกันแบบนี่ค่ะ นี่มีมะนาวด้วยนะคะ
นี่ค่ะมาถ่ายใกล้ๆ
ปึ๊บ อ๋อนี่ค่ะ
ได้เลย
อันนี้เป็นอะไรนะคะ
เกี๊ยวกรอบยำ
เกี๊ยวกรอบยำจ้า
เกี๊ยวกรอบยำยำหลังวัดนะคะ
ยำหลังวัด
โอเคตัวนี้เลยจะวางได้เลย
ค่ะ อ้าว
อันนี้เป็น signature ที่ร้านนะจ๊ะ
นี่ signature เลยนะคะอ๋อ แล้วอันนี้เป็นแห้ง
อันนี้โฟแห้งค่ะ
โฟแห้ง
นะ
ใช้มะนาวสดนะคะนี่
ค่ะ เราคั้นมาเนอะ
อ๋อแล้วที่แบบ7-8 ปีนี้สูตรของใครคะอันนี้เป็นสูตรของใคร
แม่เรา
ของเรา สูตรนี้แหละ
อ๋อ
กินที่บ้านเนี่ยแหละ
กินที่บ้าน
อ๋อสูตรที่บ้านนี่แหละใช่
ค่ะ
สูตรกิน
กินกันเองแล้วก็ทำเนี่ยแหละค่ะ
ไหมคะอ๋อ กินกันเองแล้วก็ทำ
ค่ะ